คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องที่เราพูดกันไว้ตั้งแต่ช่วงต้นก็คือมีการตั้งข้อสังเกตแล้วทางสื่อในเครือเนชั่นเราฐานเศรษฐกิจได้รับทราบจากแหล่งข่าวมาว่าหลังจากกฤษฎีกามีคำตอบออกมาเรื่องของพรบเงินกู้ 500,000 ล้านดูว่าน่าจะไปต่อยากรัฐบาลมีแนวคิดว่างั้นก็ไม่กู้แล้วเดี๋ยวจะไปใช้งบประมาณประจำปี 68 แล้วก็หั่นงบลงมาจาก 500,000 เหลือ 300,000 เป็นแบบนั้นจริงไหมก็เลยเอาเรื่องนี้ไปถามรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับล่าสุดคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็บอกว่ารัฐบาลยังคงมีความพยายามในการผลักดันออกพรบเงินกู้นะฮะใช้คำว่ายังพยายามอยู่เพื่อเดินหน้าโครงการซึ่งการประชุมบอร์ดชุดใหญ่เดี๋ยวจะมีขึ้นภายในสัปดาห์นี้นะฮะ ซึ่งแล้วก็บอกว่าการที่จะเปลี่ยนไปใช้งบปี 68 และหั่นงบเหลือ 300,000 ล้านไม่เป็นความจริงข่าวที่ออกมาก็ไม่ได้ประชุมกับพวกผมแน่ๆโดยภายในสัปดาห์นี้จะมีการประชุมบอร์ดชุดใหญ่ส่วนจะเป็นวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งก่อนหน้านี้คุณจุลพันธ์ก็เคยประกาศนะครับว่าการเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะดำเนินเป็นไปตามไทม์ไลน์เดิมนะฮะต้องรอลุ้นแล้วฮะพฤษภาคม
ค่ะ
67 จะทันหรือไม่
ทีนี้คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองนะคะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกหนึ่งดราม่าใหญ่ก็คือดอกเบี้ยค่ะที่มีส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้นะคะมันห่างกันเยอะเหลือเกินและกำไรของแบงก์ในปี 2566 ที่ผ่านมาโอ้โหทะลุไป 200,000 กว่าล้านนะคะเรื่องนี้เองท่านนายกก็ออกมาพูดถึงไปก่อนหน้านี้บอกว่าถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากฝากไว้ทั้งในช่องทางสื่อออนไลน์ของท่านนายกเองหรือแม้แต่คำให้สัมภาษณ์แต่ท่านก็บอกว่าท่านจะใช้คำว่าโน้มน้าวแต่ไม่ได้เข้าไปแทรกแซงนะคะล่าสุดแบงก์ชาติเขาออกมาชี้แจงแล้วโอกาสเป็นไปได้ไหมจะลดดอกเบี้ยเหมือนที่หลายฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายการเมืองเขาเรียกร้องไปค่ะวันนี้ผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาตินะคะคุณปิติดิษยทัตท่านเองก็เป็นเลขานุการของกนง.คณะกรรมการนโยบายการเงินท่านอธิบายแบบนี้บอกว่าดอกเบี้ยนโยบายตอนนี้สูงไปหรือไม่ในขณะที่เศรษฐกิจขยายตัวช้าและเงินเฟ้อติดลบธปท.ก็คือแบงก์ชาติเข้าใจและก็เห็นใจค่ะหลายคนเจอเศรษฐกิจไม่ดีก็มีปัญหาปากท้องแบงก์ชาติแล้วก็กนง.เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะแต่ปัญหาที่เกิดมันมาจากปัญหาเชิงโครงสร้างเศรษฐกิจฟื้นตัวไม่ทั่วถึงนโยบายการเงินแก้ไม่ได้ง่ายๆหลายอย่างต้องใช้ยาและการรักษาที่ตรงต้นตอของปัญหาการลดดอกเบี้ยก็มีความเสี่ยงไม่ใช่แค่เรื่องเงินเฟ้อแต่อาจจะมีปัญหายากเกินแก้เช่นการก่อหนี้ที่มันเกินตัวค่ะท่านบอกอีกว่านโยบายการเงินเนี่ยต้องดูทั้งเศรษฐกิจขยายตัวยั่งยืนเงินเฟ้อเสถียรภาพระบบการเงินและก็ต้องแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างด้วยนะคะช่วงเวลานี้หลังโควิดการส่งออกขยายตัวต่ำกว่าคู่แข่งอาจสูญเสียความสามารถทางการแข่งขันกับต่างชาติได้เพราะไม่ได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานได้ดีเท่าที่ควรเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านก็มีปัจจัยนอกเหนือการควบคุมซึ่งกนง.ติดตามอย่างใกล้ชิดและก็มีการประเมินภาพโครงสร้างเศรษฐกิจอย่างไรค่ะทีนี้คุณปิติก็อธิบายต่อว่า การที่เงินเฟ้อติดลบแต่ทำไมไม่ลดดอกเบี้ยสาเหตุก็คือจากปัจจัยเฉพาะที่มันไม่ยั่งยืนการลดดอกเบี้ยไม่สะท้อนกำลังซื้อนะคะเงินเฟ้อลดลงจากปัญหาอุปทานการผลิตที่คลี่คลายลงในบางสินค้าประเมินว่าเงินเฟ้อจะติดลบยาวถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้และจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 1-2% ภายในสิ้นปี 2567 แบงก์ชาติยืนยันค่ะรับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วนทั้งจากรัฐบาลกระทรวงการคลังท่านนายกนักวิเคราะห์ที่ให้มุมมองที่มีประโยชน์หลายปัจจัยต้องคำนึงทั้งระยะสั้นระยะยาวได้ทบทวนเสมอว่ามีจุดยืนสอดคล้องอย่างที่ควรจะเป็นหรือไม่ยืนยันจะไม่มีการประชุมกนง.นัดพิเศษนะคะเพราะตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาถือว่าปกติค่ะตลาดการเงินก็ทำงานปกติไม่มีเหตุผลเรียกการประชุมนัดพิเศษนะคะ
นี่เข้าใจว่าเป็นการชี้แจงอย่างเป็นทางการครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ของทางแบงก์ชาติโดยทางผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ต้องรอว่าในช่วงไตรมาส 3 อย่างที่นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยลงมานั้นจะเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่นะครับรอติดตามกัน